สวัสดีครับ ผมชมรมคนขี้เมา หยอกเล่นหยอกเล่นครับ คือมา11 11อะไรวะ เดี๋ยว 11อะไรวะ จำไม่ได้11อะไรวะ เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้11อะไรวะอ๋อ11กับน้องของเพื่อน จังหวะนี้ เพื่อนผมบอกว่า ให้เล่นแบบดีๆอ่ะ เพราะเพื่อนผมขโมยเยอะว่าผมเก่งนะเก่งนะ แต่ผมไม่ได้เก่งอะไรเลย นี่ปาดมาไม่เห็นก็นึกว่าข้างหลัง แต่สุดท้ายอยู่ข้างๆซ้าย ตั้งอะไรเนี่ย ดันดันดัน เกือบ ปุ้งยิงไม่ออก หยิบ Desert มาดูเชิงดูเชิง ยิงไม่โดนอ่ะ ตอนนี้กำลังดูดันดันดัน ยิงไปโดนตัว หยิบ Desert มาปาดหัว ไม่ต้องสงสัยครับทำไมผมยิงทะลุไอวอลผมยิงก่อนเขาตั้ง นี่สายฟรี นะ แล้วเพื่อนผมเขาบอกว่า เนี่ยอะไรวะเดี๋ยว เดี๋ยวผมกอไปเลยละกัน ตอนยิง จังหวะนี้ผมเปิดสกายเลอร์ไป ปาดโดนหัว ตายแอค กอให้กอดีป่าวะ ตอนนี้กอพอตายแน่ๆ ใช่ตายเพราะยืนนิ่ง ยืนนิ่งทำไมวะอยากจะงงกับตัวเองเนี่ยยืนนิ่งทำเพื่อ แอคเขาแอคก่อนนะเขาแอคก่อนนะ นี่หยิบ Desert มา ซื้อ เงินเพื่อน เงินน้องของเพื่อนผมไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้ มาโดนแน่ โดนแตก หัวสามหัวแล้วครับ ไม่ ตึงจัด ตรงไหน ไม่รู้ดิว่าตานี้จะแพ้หรือเปล่าชนะโอเคชนะ ฮะตัดไปยิงหัวไปไม่ตาย ตัดไปโดนหนึ่งกระบาล เขาน่าจะหัวร้อนแหละ หัวร้อนบ้างแหละ อันนี้คือโอ้ ด่านนี้ เพราะตอนเนี่ย ตอนที่ตายผมย่อให้ใช่ไหมแล้วขอยา แต่โดนเปิดหัวไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนแอคอีกโอ้โห เจ็บจี๊ด โห เกือบแล้ว ตานี้มาดูกันว่าจะแพ้หรือจะชนะ โอ้แพ้ตามเคยอ่ะ ให้ผมกอไหมไม่ โอเคโอเค กอเยอะกว่าโอเค สงสัยขี้เกียจดูฝีมือกากาก นี่ยิงไม่โดนยิงโดนอัดตัว ยอ น่ะ ปาดไปไม่โดนโดนอัดตัวไหมไม่รู้จำไม่ได้โดนอัดตัวเฉยอีกแล้วอ่ะ มา เอาจริงเปิดอันติเมตเอาจริงแล้วครับผม เอาจริงแล้วนะ ผมไม่ไหวแล้ว แล้วเขาก็ ผมคุยกับ เพื่อนอยู่แล้วเขาบอกว่า ขอตึงๆหน่อย เพื่อนผมเขาโทรหาน้องไงเขาบอกว่าตึงขอตึงๆหน่อยขอตึงๆหน่อยแล้วตานี้ผมจัดให้ไง และตานี้ผมจัดให้ ไปออกไปออกไปขึ้น หาว่าอยู่ไหน โอเคตอนนี้เพื่อนผมเขาโทรมา เกือบเหลียบแล้วครับเมื่อกี้ ยิงได้แต่ไม่ยิงไง ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นาข้างหน้าเลยนะ ผมเห็นแล้ววิ่งไป ปึ๊บหยิบปืนซองมาเก็บ เฮ้ยเห็นหลังไอวอลน่าจะหลังไอวอลแหละ หยิบวูนแฮกเกอร์มาปาดหัวหนึ่งหัว บอกแล้วผมเอาจริง แล้วเอาจริงไง และผมเอาจริงแล้วไงตาเนี้ย ตอนนี้ผมว่ามันเวอร์เกินไปมันเวอร์เกินไปอ่ะน่ะ ตอนนี้ผมว่ามันเวอร์เกิน ผมว่ามันเวอร์เวอร์เวอร์แหละเวอร์เวอร์ ยิงไป2 เม็ดตั้ง ice wall ได้ใจไงจากตาเมื่อกี้ ก็เลยเอาสูตรยิงพื้นไปหนึ่ง ควักวูแฮกเกอร์ออกมา โดดหน้าต่างออกไม่ได้แน่นอนหรือเปล่าเฮ้ยออกไม่ได้หรอ ไปตั้งเหมือนเดิม หัวแตก เฮ้ย แล้วตานี้ผมฟุกไง แล้วก็ฟุก แล้วฟุกได้ไงก็ไม่รู้ แล้วคงไม่อยากดูแล้วแหละ ไปช็อตยิงเลยมา ดูนะ อ้าวเขาลอยมาปุ๊บ ปุ๊บ บาทหนึ่งแตกครับผม Booyah bye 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 bye